สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ สวัสดีลูกค้าช่วงสายวันพฤหัสบดีด้วยนะคะ ลูกค้าจะกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปสาดน้ำชุ่มฉ่ำสงกรานต์นะคะ ลูกค้าบริษัทของเราเปิดแล้วนะ เปิดทำการได้เป็นวันที่สองแล้วเนาะลูกค้าจะอ่ะกลับมาค่ะ ลูกค้าจะเอามามามาลูกค้าเปิดแล้วเด้อจะมาก็รีบมานะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยววันนี้พาลูกค้าดูรีวิวนะคะ เป็นงานกางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงค่ะ ตัวนี้เป็นงานรวมนะคะ ญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โลราคา สองพันเก้าร้อย บาท จำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สี่สิบสอง บาทจ้า เป็นเนื้อลูกฟูกนะคะ ตัวนี้เป็นของลอฟค่ะ ลูกค้าจ๋ากางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิง ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ทรงสไตล์เอวสูงแบบนี้ อุ๊ย ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็นสีแบบประมาณว่าจะม่วงก็ไม่ม่วงนะ ม่วงอ่อนๆนะลูกค้า ม่วงพาสเทล แล้วเป็นกระเป๋าข้างแบบนี้ด้วย เป็นสีม่วงพาสเทล แล้วเป็นกระเป๋าข้างแบบนี้ ลูกค้าจ๋า อันนี้คือด้านหลัง เห็นหรือเปล่าในกล้องลูกค้า อันนี้ถอยมาให้ลูกค้าดู สวยนะคะ เป็นสีม่วงพาสเทลแบบนี้ อันนี้คือด้านหลัง แล้วก็มีกระเป๋าข้าง แฟชั่นกระเป๋าข้างแบบนี้ ทรงขาแบบบานเล็กน้อย สวยมากลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน สี่สิบสอง บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้นะคะ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ สีน้ำตาลจ้า อันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ลูกค้า สีเขียวค่ะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ สี่สิบสอง บาท เรื่องแบรนด์ยี่ห้อนะคะ มีคละมานะคะ ตัวนี้ก็สีเขียวค่ะ ลูกค้าสีเขียวแบบเขียวเข้มกว่าเมื่อกี้เนาะ แบรนด์ยี่ห้อมีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมาให้อยู่ในนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ น้ำอย่าดับไฟพี่นะ น้ำอย่าดับไฟพี่นะคะ ดับอะไรก็ดับได้ แต่อย่าดับไฟพี่นะ
พี่นางหัวเหลืองมากๆเลยค่ะ
หัวเหลือมมากไฟเนาะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าป๊าดหัวเหม่งไหม
หัวเหม่งอะ
ป๊า ดหัวเหม่ง เหมือนแบบว่าเหมือนหน้ามันอะ หน้าไม่ได้มันนะคะลูกค้าอ่ะมาต่อค่ะ ลูกค้าจากกางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ตัวนี้ด็อกเกอร์ค่ะ สี่สิบสอง บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นเนื้อลูกฟูก สีมีคละมาให้อยู่ในนี้นะคะ สีขาวเขียวดำม่วงแดงชมพูส้มเหลืองนะคะ ลูกค้าจ๋ามีมาทุกโทนสีนะ แต่เน้นย้ำว่าเป็นเนื้อลูกฟูกค่ะ ใส่ง่ายใส่สบาย คละไซส์มาให้อยู่ในนี้ค่ะ ลูกค้าบางตัวเป็นแบบว่า เอวสูงนะ บางตัวเป็นแฟชั่นเอวสูงค่ะ แฟชั่นกระเป๋าข้างก็มีนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝาก <coughs> กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวยๆยั่วๆ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ แก๊ป สี่สิบสอง บาทค่ะ กระสอบนี้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น กางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงใครสนใจนะ เอฟ ได้เลยจ้า ป๊าด ตัวนี้สวยค่ะลูกค้า ด้านข้างเป็นซิป ไม่มีตะขอนะ เป็นซิปข้างนะคะ เป็นทรงเอวสูงแบบนี้สวยๆกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้า สีดำก็ใส่ทำงานได้นะ ไม่ว่าจะใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานนะคะ ได้หมดเลยนะ หลากหลายมากนะคะ ลูกค้าจ๋า คละทรงคละไซส์ค่ะ คละมาให้อยู่ในนี้เลย แต่ชอบอ่ะ ชอบที่ สองพันเก้าร้อย ชอบที่คุณภาพเกรด A ชอบที่เป็นกางเกงลูกฟูกใส่ง่ายใส่สบายตัวนี้ของลอฟค่ะ ของลอฟค่ะ อันนี้ของอะไรเอ่ย อย่างที่แจ้งเลยค่ะ แบรนด์ของเขามีคละมาให้เลยนะคะ อยู่ในนี้นะคะ แบรนด์ยี่ห้อมีคละมา ชอบกระสอบนี้ ชอบไลฟ์นี้ ชอบรีวิวนี้นะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจากคอมเมนต์ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ ลูกค้าในราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ หรือสายลุ้นค่ะ จะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้เลย สินค้าของเรามีพร้อมจัดส่งจ้า สีดำสวยมาก ดำดีสีไม่ตกจริงๆนะคะ ป๊าดแก๊ปค่ะ หลากหลายเลยนะ แบรนด์ของเขานะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีก็จะมีคละมาให้อยู่ในนี้ อันนี้จะออกแบบน้ำเงินกรม กรมน้ำเงินก็ได้นะ น้ำเงินเข้มก็ได้นะ สีแบบควันบุหรี่แบบนี้ มีหลากหลายมากนะคะ ลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย บาทเน้นย้ำนะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอฟ ได้เลย ชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลยค่ะ ลูกค้า ลุ้นเองค่ะ มีเป็นกระสอบใหม่นะ สายลุ้นเองมีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ ลูกค้า สี่สิบห้า โลเท่ากันจ้ะ โอนาวีค่ะ บางทีแบบแบรนด์ดูไม่ทันเนาะ บางตัวนะคะ แบรนด์ยี่ห้ออาจจะผ่านไปบ้าง อันนี้ก็โอนาวีค่ะ โอนาวีสีกรมค่ะ สีเลือดหมู อุ้ย ลูกค้า ตัวนี้ได้แล้ว เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ขออนุญาต ตัวนี้เป็น เป็นขาแบบขากระดิ่งอ่ะ สวย
ต้องยกขึ้นอีกค่ะพี่
ต้องยกขึ้น อื้อ ตัวนี้เป็นทรงขากระดิ่ง ลูกค้าต้องเห็นขา ลูกค้าหนูให้ดูขา ขาเขาจะเป็นแบบนี้ สวยค่ะ ตัวนี้ขอคนสูงร้อยแปดสิบได้ไหม ร้อยห้าห้าก็ใส่ได้ แต่สวยทรงขาสวยมาก ป๊าดเจอแล้วเนื้อคู่ของเรา หลากหลายนะคะ ทรงขามีคละมาค่ะ ทรงเอวมีคละมาค่ะ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ค่ะ มาขาบานขาเดฟนะคะ มีคละมาให้เลยนะคะ โทนสีก็มีคละมา แต่ชอบที่ สองพันเก้า ชอบที่คุณภาพเกรด A ป้า สีนี้ลูกค้า เขียวชมพู เขียว ชมพู เขียวสวยมาก ขอเอาเขียวออกมาก่อน
เขียวเป็นคอนบู
ก่อนที่น้ำจะทับเขียวพี่ เขียวสวยมาก อุ๊ย เขียวเอวสูงแล้ว กระเป๋าข้าง เออ มันได้อ่ะ สวยจริง ลูกค้า ป้า สี่สิบสอง บาทนะ ใครสนใจ ซี เอฟ ได้ กระสอบนี้นะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า ต้นทุน สี่สิบสอง บาท ลูกค้าจ๋า เป็นกางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงค่ะ คละทรง คละไซส์ คละเอวมาให้เลยนะคะ ลูกค้า แต่บางตัวนะ ถ้าคุณผู้ชายอยากใส่ หนูว่าใส่ได้นะ บางตัว ตัวนี้ลอฟค่ะ บางตัวถ้าคุณผู้ชายอยากใส่ก็สามารถใส่ได้ เพราะว่าของเขาจะคละไซส์มาให้อยู่ในนี้ ของเขาจะเป็นงานรวมทั้งญี่ปุ่นและก็ ยู เอส นะคะ ในหนึ่งกระสอบได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งาน ยู เอส นะคะ Loft ค่ะ แบรนด์ก็มีคละมาให้เช่นกันนะคะ ลูกค้าตัวนี้แก๊ปจ้า วิแต่ชอบสีอ่ะ โอนาวีค่ะ สี สีเปลือกไม้ น้ำตาลเปลือกไม้ สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยจริง พูดไทย พูดไทยไม่ชัด พอดีว่า เอ่อ พูดไทยไม่ค่อยชัดค่ะ ไม่ได้เลย <laughs> พูดไทยก็ไม่ชัด อังกฤษ
ฝากลูกค้าด้วยช่วงบ่าย
ยังไง อ๋อ ลูกค้า ใครอยู่ในไลฟ์เรา ห้าท่าน ลูกค้า ห้าท่านอยู่ในไลฟ์ ช่วงบ่ายมาอีกนะ อ่า สักประมาณบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าเรามีของดี ของเด็ด ของลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋า บอกแค่นี้ เดี๋ยวให้ ให้ลูกค้ามาเองนะ <laughs> บอก บอกแค่นี้ ให้ลูกค้ามาเองนะคะ ลูกค้าจ๋า ของเกรด A ค่ะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปิดงานมาปุ๊บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บ ลูกค้าจ๋า อย่าลืมเข้ามานะ ช่วงบ่ายนะ ใครเร็วใครได้ เติมเน็ตให้เร็วก็พอนะคะ เพราะว่ามีแค่กระสอบเดียวที่เราจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าในช่วงบ่าย แต่ตอนนี้ลูกค้าลูกค้า ซี เอฟ กระสอบนี้ไปก่อน กางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงของเราค่ะ ลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ตัวนี้โอนาวีค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ F ได้ F จ๋าลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้เลย Love ค่ะ สีน้ำตาลสวยมากกระเป๋าข้างค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อลูกค้าเอ้ย สองพันเก้าร้อย แหม อุ๊ย ตัวนี้อะไรอะ ทำไม Make in ยู เอส เอ สวยจัง ลูกค้าตัวนี้ Make in ยู เอส เอ เป็นป้ายเมกานะคะพี่ฝาก Make in ยู เอส เอ เป็นป้ายแบบเมกาแบบนี้เลย สีดำสวย ดำเงา ดำสวย ดำดี ดำสวย ลูกค้าจ๋า สวัสดีพี่ดำรงจ้า ป้าคอมเมนต์ไม่ขึ้น น้ำมา
อ้าวเหรอ
น้ำอย่าเหยียบปากพี่เดิม
น้องมองไม่เห็นคอมเมนต์จริง
คอมเมนต์ไม่ขึ้น พี่ดำรงขาอยู่ไหม พี่ดำรงจ๋าขออภัยด้วย คอมเมนต์ไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูคอมเมนต์ให้อีกรอบนึง อ่า เป็นงานผู้หญิงค่ะคุณพี่ เป็นกางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาท พี่ดำรงกลับมาจากอุบลหรือยัง
ๆ
พี่ดำรงจ๋า
พี่ดำรงบอกว่าวันที่ยี่สิบจะไปอะไรนะบั้งไฟอ่ะ
จะไป บางไฟ อ๋อ พี่ดำรงยังไม่ไป ใช่ใช่ พี่ดำรงบอกว่าจะไปหลังสงกรานต์นะ
<laughs> จำได้ดีมาก
จำได้นะคะ เราใส่ใจลูกค้าทุกท่านเลย ลูกค้าคุยอะไรกับเรา เรารับรู้นะคะ ลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย ค่ะ พี่ดำรงค่ะ กางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิง พี่ดำรงอยู่ไหม คอมเมนต์หนูไม่ขึ้น หนูขออภัยด้วยนะคะ คุณพี่ดำรงค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท ลูกฟูกคุณผู้หญิงค่ะ กระสอบนี้ F ได้ F เลยนะจ๊ะ สวยจริง คุณภาพเกรด A ได้รวมด้วยนะ รวมทั้งงานญี่ปุ่นและก็งาน ยู เอส นะคะ ในหนึ่งกระสอบนี้นะคะ ได้สองงานเลยเด้อนะคะ สวยๆ ยั่วๆจ้ะ สีดำดีค่ะ ดำเงามาก ลูกค้า ขาเริ่มพันกันละ ไม่ใช่ขาคนนะ ขากางเกง แบรนด์ยี่ห้อมีคละมาค่ะ ต้นทุน สี่สิบสอง บาทค่ะ
อะไรคะพี่หนาว
เดี๋ยว ภาษาอะไรก่อน ภาษาอะไรก่อนนะคะ ต้นทุน สี่สิบสอง บาท ลูกค้าสนใจ F ได้นะ F ได้นะคะ ลูกค้าจะวิแก๊ปสีม่วง สีม่วงมังคุด สีม่วงเปลือกมังคุด สี่สิบสอง บาทของแก๊ป อันนี้เป็นกระดุมข้างหน้าสีเขียว กระเป๋าเท่ๆอ่ะ กระเป๋าข้างหน้าแบบนี้อ่ะ สนใจ F ได้เลยนะคะ คุณพี่คะ คุณพี่ดำรงอยู่ไหม สนใจ F ได้เลยนะคะ กับตัวนี้กางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงนะคะ มีไหมเอ่ย F ไหมเอ่ย ถ้าไม่ F หนูจะไปแล้วนะ F ไหม F เปล่า เอาไหม เอาเปล่านะคะ ไปแล้วนะลูกค้าจ๋าฝากด้วยนะคะ สองตัวสุดท้ายแบบอยากโชว์สีอะน้ำพี่ขอสีสีสักตัวสองตัวได้ไหมคะ พี่ชอบอะชอบแบบแนวสีสีเจ็บเจ็บแจ๊ดแจ๊ดขอสีเขียวพี่กลับมาค่ะน้ำค่ะ อันเมื่อกี้หนูโชว์ไปแล้ว แต่อันเนี้ยหนูเอาออกมาให้ลูกค้า <laughs> หนูเอาออกมาให้ลูกค้าดูสีนะ เพราะว่าหนูชอบ อันนี้คือเป็นความชอบเนาะลูกค้าชอบสีสีอ่ะก็คือจะกลับมาเรียงให้ลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ย้อนหลังได้นะคะ หรืออ่าทักเข้าไปใน inbox ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายช่องทางเลยนะคะ ติดต่อบัคของเราได้หลากหลายช่องทางค่ะ สายด่วนค่ะ เบอร์เร็วเบอร์ไวค่ะ ลูกค้ากดเบอร์โทรได้เลยนะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า หก สอง แปด เก้า เจ็ด นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายตรงค่ะ ลูกค้าจ๋าเบอร์ด่วนนะคะ ลูกค้าจ๋าโทรเข้ามาได้เลย น้ำเห็นไหมคะ เห็นไหม
เห็น
พี่พยายามแบบว่า
แต่ว่าก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
<laughs> น้ำอ่ะ ก็พี่ชอบสีอ่ะ ลูกค้าอ่ะทิ้งท้ายไว้ให้ลูกค้าสีสีแบบนี้นะ ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะ ไลฟ์นี้คลิปนี้กางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิง สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ ทัก inbox ก็ได้นะคะสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ